สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยครับ สุเทพจากเทพบอลเต็งครับ วันนี้วันที่ 15 ตุลาคม 2565 ครับ มาสรุปผลบอลเมื่อวานครับ VIP ของเราเบรนท์ฟอร์ดเจอไบรตัน คู่นี้เดี๋ยวจะเชื่อครับไบรตันบุกเยอะมาก โดนลูกสวน 2 ลูกจบเลยฮะ แพ้ไป 2-0 ครับ แพ้เบรนท์ฟอร์ดไป 2-0 นะครับ คู่ต่อมาในชาลเก้ 04 เจอฮอฟเฟนไฮม์คู่นี้วางฮอฟเฟนไฮม์มีชัยจบไปที่ฮอฟเฟนไฮม์ชนะ 3-0 กินครับ คู่ต่อมาครับบาเยกาโนเจอเกตาเฟ่ครับ คู่นี้วางบาเยกาโนมีชัยจบไปที่ 0-0 ครับทำอะไรกันไม่ได้ครับ คู่ต่อมาครับสตาร์บุกเจอริวครับ คู่นี้วางริวมีชัยจบไปที่ริวชนะนะครับ 3-0 กินครับ และคู่สุดท้ายเอฟบอร์เจอเดกาฟรอสครับ คู่นี้แอบวางเดกาฟรอสไว้ครับ จบไป 1-1 ครับ เจ้าครับกินครับ ก็จบไปแล้วสำหรับบอล 5 คู่วันนี้นะครับ วันนี้มีทีเด็ดอีก 5 คู่นำเสนอนะครับ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะหรือแอดไลน์มาสอบถามทีเด็ดได้ทุกวันได้ที่ @bt88 อย่าลืมกิจกรรมดีๆนะครับ คอมเมนต์คลิปใต้คลิปนะครับ 3 คู่ที่ท่านมั่นใจว่าวันนี้จะมานะครับ พิมพ์คอมเมนต์กันได้ทุกคนเลยนะครับ 10 รางวัลนะครับ แจกให้เลยครับ 200 เครดิตครับผม จัดไปเลยครับ เราไปลุยกับ 5 คู่วันนี้ครับ let's go
คู่บอลเต็งของเราวันนี้ครับ เราไปที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับสเตเดียมครับ ไก่เดือยทองครับจะเปิดบ้านแล้วก็ยังของทอฟฟี่สีน้ำเงินครับเอเวอร์ตัน คู่นี้พบกันมา 5 ครั้งหลังสุดนี้ต้องบอกว่าสเปอร์ชนะมา 1 นะครับเอเวอร์ตันชนะ 1 และเสมอกันไป 3 ครั้งนะครับ ฟอร์มในบ้านตัวเองครับ 5 นัดหลังสุดนี่ชนะสเปอร์ชนะ 3 นะเอเวอร์ตันชนะ 1 และเสมอกันไป 1 ครั้ง สถิติเดี๋ยวไปเจ้าบ้านอย่างสเปอร์ครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับ ฟอร์มในบอลยูฟ่าเนี่ยชนะแฟรงก์เฟิร์ตมา 3-2 นะครับส่วนบอลในพรีเมียร์ลีกชนะไบรตันมา 1-0 นะครับ เล่นในบ้านตัวเอง 5 นัดหลังสุดชนะ 5 นัดรวดยังไม่แพ้ใครนะครับ ถือว่าดูดีใช้ได้ ส่วนเอเวอร์ตันครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับนัดล่าสุดแพ้กับแมนยูมา 2-1 นะครับ ส่วนฟอร์มการออกมาเยือนนอกบ้านชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เช่นเดียวกัน ตัวเล่นและแผนการเล่นที่คาดการณ์ครับสเปอร์น่าจะมาระบบ 3-5-2 ครับใช้กองหน้า 2 คนครับ เซนกับเคนนะครับ ตอนนี้ ต้องบอกว่าริชาร์สันเจ็บนะครับ คูโรซฟสกี้เจ็บนะครับก็เลยอาจจะเป็นกองหน้า 2 คนไปก่อนนะครับกองกลางก็ใช้เป็นโดนคูฮอยเบิร์ก บิซูมานะครับเปริสิตนะครับ กองหลังก็เป็นโรเมโลไดเออร์เบนเดวิดนะครับโกก็เป็นโยริสนะ ส่วนเอเวอร์ตันครับมาระบบ 4-3-3 ครับนำทัพโดยเอมโมเปครับแม็กนิวครับดีไมเกครับอิโมบี้ โอนันน่านะครับ โคดี้ ทาคอฟสกี้นะครับโกก็เป็นพิกฟอร์ดนะ เปิดมาราคาอยู่ที่สเปอร์ต่อที่1ลูกครับไหลล่วงหน้าอยู่ที่ 1.25 สูงที่ 2.75 นะครับ คู่นี้เป็นบอล VIP นะครับผมจะส่งบินให้ในเวลาเดิมนะครับ1ทุ่มตรง ที่หมู่บ้านเราครับ @bt88 นะครับอย่าลืมแอดข้างหน้ากันด้วย เราไปเลยคู่ที่2ครับ คู่ที่2ครับวูดแฮมตันครับ จะเปิดมีนอสสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับอันดับ18เจอกันอันดับ19นะครับคู่นี้พบกันมา5ครั้งวูฟทำได้ดีกว่าครับชนะไปถึง4นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะไปแค่1 5นัดที่บ้านของวูฟแฮมตันครับวูฟแฮมตันชนะ1ครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะไป3และเสมอกันไป1ครั้งสถิติเดินไปเจ้าบ้านอย่างวูฟครับชนะ1เสมอ1แพ้3ครับฟอร์มในบ้านตัวเองชนะ2เสมอ2แพ้ไป1ครั้ง นัดล่าสุดในบ้านตัวเองนี่แพ้กับแมนซิตี้มานะครับ ส่วนฟอร์ม ก่อนหน้านี้เนี่ยไปแพ้เชลซีมา 3-0 นะ ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ5นัดหลังสุดยังหาชนะไม่ได้ครับนัดล่าสุดเสมอกับเอเวอร์ตันมา 1-1 นะครับ ฟอร์มในบ้านฟอร์มการออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะ1เสมอ1แพ้3นะครับ นัดการออกมาเยือนล่าสุดไปแพ้กับเลสเตอร์มา 4-0 นะครับ วูฟแฮมตันจะมาระบบ 4-3-3 ครับนำทัพมาโดยเดโก้คอสตานะครับโพเดนนะครับ เดโรนะ นูเนสนาเวสจามูตินโยนะครับนี่คือตัวเล่นหลักๆนะครับ ส่วน Nottingham Forest มาระบบ 4-3-3 ครับนำทัพมาโดยกิฟไว้ครับเนนิสครับจอห์นสัน <coughs> นี่คือตัวเล่นหลักๆนะครับโกก็เป็นเฮนเดอร์สันนะ เปิดมาราคาที่วูฟแฮมตันต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับสูงที่ 2.5 นะครับ คู่นี้ต่อเยอะมากฮะ ภาษีต่อโหดเหมือนโกรธใครมาเลยนะ พอต่อเยอะแบบนี้เนี่ยผมมองว่าก็ไม่แน่นะครับนัดนี้เนี่ยเจ้าบ้านอย่างวูฟน่าจะมีดีแล้วกัน ขอวางไว้ที่วูฟแฮมตันมีชัยครับ คู่นี้วางไว้ที่วูฟได้เลยนะฮะคิดว่าวูฟ1เม็ดมาแน่รอนับลูก2ได้เลยครับ คู่ต่อมาครับฟูลแลมครับเจอกับบอร์นมัธคู่นี้เป็นบอลสูสีคู่หนึ่งครับ พบกันมา5ครั้งเนี่ยบอร์นมัธชนะ2ครั้งฟูลแลมชนะ1และเสมอไป2ครั้ง3นัดที่บ้านฟูลแลมครับ บอร์นมัธชนะไป2และเสมอ1นะครับ สถิติด้วยไปเจ้าบ้านครับตอนนี้ชนะอยู่2ครั้งแพ้อยู่3ครั้งนะครับฟอร์มในบ้านตัวเองชนะ2เสมอ2แพ้1ครับ นัดล่าสุด ฟอร์มในบ้านตัวเองแพ้กับนิโคลสันมานะครับ4-1นะส่วนบอร์นมัธครับนัดล่าสุดชนะเลสเตอร์มา 2-1 ครับ โดยสถิติทั่วไปชนะ2เสมอ3ออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะ1เสมอ2แพ้2ครับ ฟูลแลมครับจะมาระบบ 4-2-3-1 ครับ นำทัพมาโดยวินิซี่นะครับเปเรรานะครับเดนนี่เจมนะ นี่คือตัวผู้เล่นหลักๆโกก็เป็นเลโน่นะครับส่วนบอร์ดมัดจะมาระบบ 4-2-3-1 ครับ นี่คือตัวผู้เล่นหลักๆของบอร์ดมัดนะครับ เปิดมาราคาที่ฟูลแลมต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับสูงที่ 2.5 นะครับ คู่นี้ผมขอวางที่สกอร์สูงครับหรือวางทีมรองอย่างบอร์ดมัดละกันครับ ดูดีครับยันไหวแน่ๆบอร์ดมัดช่วงนี้ฟอร์มกำลังดูดีด้วยครับใช้ได้แน่นอนครับ สกอร์สูงกับวางทีมรองครับผม คู่ต่อมาครับเลสเตอร์ซิตี้ครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับ คู่นี้อันดับ 20 เจออันดับ 15 นะครับ เคยพบกันมา 5 ครั้งเลสเตอร์ทำได้ดีกว่านะครับเลสเตอร์ชนะถึง 3 นะครับเสมอไป 2 ครั้ง ที่บ้านเลสเตอร์ 5 นัดหลังสุดเลสเตอร์ชนะ 3 ครับคริสตัลพาเลซชนะไป 2 ครั้ง สถิติโดยทั่วไปครับอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับ ชนะ 1 ครั้งแพ้ 4 ครับ ฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ไป 2 ครั้งนะครับ ส่วนคริสตัลพาเลซครับชนะ 1 ครั้งเสมอ 2 ครั้งแพ้ 2 ครั้งออกมาเยือนนอกบ้านชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ตัวผู้เล่นและแผนการเล่นที่คาดการณ์ครับ เลสเตอร์จะมาระบบ 4-1-4-1 ครับนำทัพมาโดยพักสันดาก้าครับเตลมันครับเจมส์เดสันนะครับแฮร์รี่บาร์นะครับ นี่คือตัวเล่นหลักโกก็เป็นคริสวาร์ดนะครับส่วนคริสตัลพาเลซมาระบบ 4-3-3 ครับนำทัพโดยเอดูอาร์ครับซาฮาเอยู ดูคูเล่เอเซ่นะครับโกก็เป็นเกตต้านะ เปิดมาราคาที่เลสเตอร์ต่อปอปอครับสูงที่ 2.5 นะครับ คู่นี้ผมมองว่าสูสีอีกคู่หนึ่งครับขอวางไว้สายเสียงสูงครับเกิน 3 ลูกแน่นอนครับสำหรับบอลคู่คู่นี้ครับ และมาถึงคู่สุดท้ายวันนี้ครับวูฟบวกครับจะเปิดบ้านแล้วก็ยังของมิสเซิลกัดบัตครับอันดับ 13 เจออันดับ 6 นะครับคู่นี้พบกันมา 5 ครั้งหลังสุดกัดบัตชนะไป 2 ครับเสมอกันไป 3 ครั้ง 5 นัดที่บ้านวูฟบวกครับชนะ 2 กัดบัตชนะ 1 และเสมอกันไป 2 ครั้งสถิติเดินไปเจ้าบ้านครับ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับ ออกมาเยือน พอฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ส่วนกัดบัตรครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับออกมาเยือนนอกบ้านชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 แผนการเล่นครับวอฟบวกจะมาระบบ 4-3-3 ครับส่วนกัดบัตรมาระบบ 4-2-3-1 นี่คือตัวผู้เล่นหลักๆนะครับ เปิดมาราคาเสมอครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับสูงอยู่ที่ 2.75 พอเปิดมาราคารูปแบบนี้เนี่ยผมขอมองไว้ที่ วัวบวกมีชัยกับสกอร์สูงแล้วกันครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบอล5คู่วันนี้นะครับอย่าลืมกิจกรรมดีๆที่นำรูปมาฝากนะครับเพียงแค่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่าวันนี้ท่านเชียร์ทีมไหนบ้างนะครับ ว่าทีมนี้จะจบรูปแบบไหนในราคารูปแบบไหนนะครับถ้าชนะในราคาและแคปหน้าจอมา3คู่ครับเราจะ แจกรางวัลให้นะครับสำหรับ10ท่านแรกนะครับ200เครดิตคูปอง200ฟรีๆนะครับ นี่คือ กิจกรรมดีๆจากเทพบอลเต็งนะจัดมาให้นะครับตอนนี้ยอด sub ครับจะใกล้ถึง 1,000 เต็มที่แล้วนะครับฝากอีกนิดหน่อยครับอีก 19 Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจเช่นเดิมนะครับทิ้งท้ายกันไปเช่นเดิมเหมือนเดิมครับชอบใจก็จัดขัดใจก็สวนครับรวยด้วยกันครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ